อ่ะปะ ส่งหมดแล้วปะส่งหมดแล้ว
ไอ้เจษส่งเงินแกยังครับ
เออเจ็ดขาดห้าแสนครับ แต่แต่ว่ามีส่งอยู่
ห้าแสนตั้งแต่วันไหนครับ
ห้าแสนนี่คือรอบรอบเก่าตอนที่เจ็ดขาดไปเยอะๆครับ
รับมึงอะจ่ายยัง
เอ้าเพื่อนคืออะไร
ดับขาดเท่ากัน
เอาแล้วที่คุยวันนั้นคือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รับฟังอ่ะ
เฮ้ยดับดับ ดับดับขาดสองแสนครับ
ส่งสิรับยืนรอทำเหี้ยอะไรล่ะ
มีเงินไหมดับ
ชิวชิว
จ่ายเลยโชว์ไป
เรียกอะไรพี่
หกหกเอ็ดหกเอ็ด
ถึงจะขี้เกียจแต่ก็มีเงินส่งแก๊งบอกไป
หกหนึ่งนะหกเอ็ด
เดี๋ยวอีกห้าหมื่นเดี๋ยว
โอ้โห
รอไปที่เลเบล
โอเคโอเค
โอ้โห โอ้โหจนจัด
เอ้า
โอ้โห
โหคืออะไรเพื่อน
สองแสนยังไม่มีเลยไอ้เหี้ย
ไว้ผมส่งไปแล้วไงเมื่อกี้อะโอ้โหโหโดนแล้ว
เปียกเปียกดูแลพี่หน่อยนะเอาไปไปไหนกันคู่นี้ เปียกโปโลไปไหนกัน
เอาเปียกคืออะไร
กูบอกให้มันยืนอยู่เฉยๆไม่ใช่เหรอวะ ก็ทวงผมดิทวงผมดิงั้นทวงผมเลยเนี่ยใครใครใครทวงผมทวงเลยเนี่ยทวงเลยเนี่ยแล้วทวงกันต่อหน้าเลย กูได้ใส่ไงกูด่าเลยแหละไอสัตว์ กูได้ใส่ไง ให้ผมนั่งทวงน้องเพื่อละเนี่ยให้ผมไปนั่งทวงน้องเอ้ยมึงเอาคลิปตัวไหนกูคืนมาดิไอ้เหี้ยมึงเอาคลิปตัวไหนกูคืนมาดิ เอาคลิปตัวไหนกูคืนมาดิ เอาคลิปตัวไหนกูคืนมาดิ เนี่ยเหรอ กูต้องพูดด้วยเหรอเรื่องพวกเนี้ยกูต้องพูดด้วยเหรอวะ ยังไงเนี่ยเธอ ว่าเรามีกลิ่นแล้วนะเนี่ย
โอ้คืออะไรโหลถ้าเตรียมเลยถ้าเตรียมเลย
เปียกหายไปไหนเปียกไปไหนอะ
เตะอกเตะอกเพื่อนหมอบเลย
มึงเป็นเฮียอะไรมึงต้องมาเตรียมอะไรตอนนี้วะมึงสิทธิพิเศษมึงเก่าลงวะ ฮะไอ้เหี้ยเจ็ด เมื่อวานมึงอยู่เป็นชั่วโมงไหมเหรอ สัตว์มาก็สายคนอื่นไปก็เร็ว เงินแก๊งก็ไม่ส่ง มึงส่งเงินแก๊งดิเนี่ยเขายืนรอมึงส่งเงินแก๊งอยู่เนี่ย คือมึงจะเงียบเพื่อเฮียอะไรกูก็ไม่เข้าใจนะ มึงส่งเงินแก๊งดิ
บอกว่าขาดห้าแสน
มึงขาดเท่าเดิมเลยนะเหมือนมึงไม่ได้ส่งเพิ่มเลยเนี่ย
ไม่ตอนแรกแปดแสนไง ส่งไปเมื่อกี้สามแสน
ไหนมึงจะฟงจะฟาร์มเฮียอะไรมึงจริงจังวะเนี่ยไอสัตว์ ฉุนเหรอไอสัตว์มึงฉุนเหรอ ฮะกูพูดเรื่องส่งเงินแก๊งนี่มึงฉุนเหรอ ฮะ ฉุนเฮียอะไรไอสัตว์
กำลังมาพี่พี่แจ็คกำลังมาพี่
เออ
แป๊บนึงนะ
ไอเปียกไอไอโบโลเปียกไปไหนแล้วน้องเมื่อกี้
เปียกพิมพ์มาบอกว่าติดธุระด่วนพี่ออกเกมมาแล้วพี่
อ๋อเออ
อ๋อมาจ่ายนี่เหรอพี่
สวัสดีชาวคอนท่า
กระเป๋าเลยเพื่อน
ชาวไฟแดง
เริ่มสวัสดีชาวไฟแดงอยู่ตอนนี้ สวัสดีที่อะไรชาวไฟแดงวะกูงงจัดเลยสวัสดีชาวไฟแดงเพื่อ
กระเป๋าเลยนะ
สวัสดีชาวฟีฟ่าชาวคอนท่าชาวไฟแดง ชาวดุชาวชาวดุเนี้ย
ตอนนี้น่าจะไปซื้อแซลมอนอยู่น่าจะทำแซลมอน
งบสองร้อย
โห
แล้วก็ชาวไอ้นี่ ชาวผบ
อะไรนะครับอาเธอร์
อะไรพี่
เอาชาวโอเวอร์เลยไหมล่ะน้อง
ไม่เอาพี่ชายขอโทษครับพี่
ชาวฟันเหลือง
โห
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโปโลไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ขอโทษครับพี่
เว้ยไอ้เหี้ยทากะเหี้ยเสี่ยว
เกี่ยวอะไรอ่ะ เอโปโล มึงเคยดู Sword Art Online ป่ะวะน้อง
คืออะไรวะพี่
ที่พระเอกมันชื่อคิริโตะอะไรกับอาซึนะอะไรไม่รู้ว่าเอ็งเคยดูปะ
อาซึนะเลยเหรอ
ไม่คิริโตะน้องพี่จะพูดถึงคิริโตะพระเอกไง
อ๋อ นางเอกชื่ออาซึนะ
เออที่มันถือดาบสองมือโคตรหนุกเลยไปหาดูด้วย
นางเอกหัวส้มปะ
เฮ้ยเออออกออกส้มๆใช่ใช่
แต่เอ็งหล่อเหมือนนี่เลยอะ คุงคทายอนอะเฮีย
เอา
หล่อ
เอาคืออะไรเอาโปโลอันนี้คืออะไร
คืออะไรอ่ะเนี่ย
คืออะไรพี่ดาพี่คือพี่เปลี่ยนเรื่องเลยเหรอ
บอกว่าทากะหล่อ
เฮ้ยไม่ไม่อันนี้คือเป็นอะไรกันอ่ะ
เออคืออะไร
คือยืนเงียบๆได้ไหมสักสิบนาที เนี่ยยืนรอสักแป๊บนึง
กูเคยดูนะเรื่องเรื่องที่มึงพูดอ่ะ
เรื่องอะไรเพื่อน
ที่พระเอกหัวขาวปะ
เออใช่ที่ที่ที่
เออใช่ใช่ใช่
ตอน ตอนต้นไปเดินบนเขาปะ
เออ
ใส่ชุดไปเดินบนเขาแบบใส่ชุดเหมือนกันปะ
เงียบดิเงียบดิเงียบดิแก๊งจะขึ้นแล้วเนี่ยเงียบดิ
มีเอเนจีดิงไหม หนึ่งสองแปดเพื่อน
อืมคุยเรื่องเฮียอะไรวะเนี่ย กูไม่เข้าใจกูไม่ดูการ์ตูนอ่ะคือเฮียอะไรวะ
สวัสดีชาวฟรีไฟชาวฟีฟ่าชาวคอนท่าแล้วก็ชาวไฟแดง
ไอแดงหรือเปล่า
จะแหกละ
อืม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  มึงหาเงินมาส่งให้ครบตอนนี้ดิไอ้เจ็ดห้าร้อยห้าแสนอะ อืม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 
ผมเหลืออยู่ห้าร้อยเพื่อนตอนเนี้ย นี่สาระเลย
กูบอกให้มึงหาไงกูไม่ได้สนว่ามึงจะมีเงินในบัญชีเท่าไหร่
พี่เจพี่เจผมสงสัยอะที่พี่ขับรถนี่พี่จกปูนหรือจกอะไรพี่
เออมันบอกว่ามันจกปูนทุกวันเลยนะจกอะไรมึงจกอะไรมึงไม่มีตังค์สักบาทมึงจกอะไรอะ
จก ไม่ผมมีปูนอยู่ในตู้เป็นร้อยเพื่อนผมยังไม่ขายเพื่อนผมขายผมก็ได้เป็นล้านเพื่อน
แล้วแล้วทำไมมึงไม่ขายอะ
ขายไม่ออกเพื่อน
โอ้โห
ลองขายไม่ออกคนที่เซียนปูนกันทั้งประเทศ
อยากขายเพื่อนเราเราเลทขึ้นเพื่อน
โอ้โหตอนนี้กองละหมื่นเลยนะพี่ตอนเนี้ย
เนี่ยมีคนรับปูนเห็นไหมน่ะ
โอ้โหเป็นคนรับปูนะโอ้โห
เพื่อนเพื่อนเพื่อนผม
กองกองละหมื่นอ่ะโห
ใครแม่งโดดมาวะเมื่อกี้
เออเออ เลขอะไรพี่ยูพี่ยูเลขอะไรพี่ เย่หล่อ
หกเอ็ดครับหกเอ็ดหกเอ็ด
เย่หล่อหล่อ
หกเอ็ดเจ็ดหกหนึ่ง
แอคเฮียอะไรสัตว์ส่งก็ช้ายังมาแอคอีก
หกเอ็ดหกเอ็ด
เดี๋ยวถ้ากูเห็นมึงเล่นเทนนิ่งเป็นชั่วโมงอีกนะไอสัตว์
โอ้แล้วพี่ชายเย่ไม่มีอะเย่
โอเค
ดาวเอายังเพื่อน
ยี่ดาวติดอยู่ห้าหมื่น ทุเรศไอ้เหี้ยติดอยู่ห้าหมื่นทุเรศจัด
เมื่อกี้ผมกินข้าวอยู่ไงผมไม่ได้ฉุนนายเพื่อนผมกินข้าวอยู่มันติดฟันไงเพื่อนเมื่อกี้มาม่าติดฟัน
เดี๋ยวสุกร์นี้อีกสามแสนนะ
คืออะไร
โอ้โห
บอลผมโดนกินไปล้านห้าตอนเนี้ย
โอ้ไว้ก่อนเลย
ไว้ก่อนเลยนะเนี่ย
เอ้ยมันหาทันแหม
โอ้สามแสนไว้ก่อนเลยพี่พี่ชาย
มึงก็มึงไม่มึงมึงซื้อรถมาทำไมแล้วมึงไม่เอาไปทำงานอ่ะมึงคือมึงซื้อรถมาเพื่อ
อยู่ทีซีครับ
ไอ้เหี้ยดาบไอ้เหี้ยดาบซื้อ ซี แปด มาแต่เช่าเช่าแลมโบกูหลุดเลยไอ้เหี้ยเช่าแลมโบจกปูนแต่มี ซี แปด นะ
เอ้าก็ปล่อย ซี แปด เช่าแลมโบทำไมคนฉลาด ราคาเท่ากันทำไม
แต่ติดอยู่ห้าหมื่นนะอันนี้แอคอะไร
เอ้าคือ
ไม่คนมันก็ต้องเช่าแลมโบอยู่ดีเพื่อน ราคาเท่ากันอ่ะ
ว่า
โง่
พี่จ่ายผมได้ไหมสามแสน
จ่ายค่าอะไรน้อง
ค่านั้นไง
ค่าอะไร
ที่ผม
ค่าอะไร
นั่นอ่ะ
ค่าอะไรน้องค่าอะไร
ค่าโอเวอร์เลยอ่ะ
ค่าค่าไม่เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หยอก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 
อะไรแล้วมึงมึงบอกว่ามึงรวยไม่ใช่เหรอน้องมันก่อนนะมึงไงมึงไงโชคทางการ
ผมโดนผมโดนกินไปแล้ว
สามสหายอะสามสหายสายบอล
ตอนแรกมีตังสามล้านพี่ขึ้นไม้ไปสองล้านบอลกินไปอีกล้านสองตอนนี้คือเหลือ เหลือเท่าไหร่วะเนี่ยถ้าจ่ายการขึ้นแก๊งก็เหลือหมื่นหก
ขอบคุณแปดเดือนพี่เบบี้นะครับ
คือชีวิตนี้ไม่มีตังค์แล้ว
หรอ
แต่ว่าจะขายคลิปตัวไหนอยู่
ขายที่รวยอ่ะนะ
ไม่มีเงิน
สามวันที่แล้วโดนกินเท่าไหร่นะเพื่อน
เป็นล้าน
มึงไม่มีเงินแดงขายกันเลยเหรอแบบขายเงินแดงมึงรวยจัดเลยนะตอนเนี้ย
อ๋อเออเออว่ะ
เออเออเออคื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 อ คือ
ขอโทษพี่
คือ
ขอโทษพี่
คืออะไรน้อง
ตอนตอนนี้
ฮะ
เฮ้ยตอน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 นี้เลยเงินแดง
ดีเงินแดงมึงเยอะ
สามสิบ
ไม่หมดเลยเหรอ
สามสิบสามสิบ
อ๋องัดธนาคารไม่ได้เอาให้พี่ยูเป็ด
กูให้ตลอดไอ้ควายดูป่ะ
ขายผมขายผมสี่สิบพี่ยูพี่ไอ้เหี้ยนั่นแหละโคตรแพง
โอ้
ไม่รู้ในเรเบลอ่ะ
แล้วมึงมึงไม่หาซื้อจูวอนอ่ะ
ไม่มึงแพงไอ้เหี้ยสี่สิบเหมือนกันแหละไอ้สัส
สามสิบ
เนี่ยแต่ว่ามันมีที่ตู้อีกหกร้อยครับพี่
โอเค
โหไว้ก่อนเลย
กูจ่ายให้มึงก็ได้หกร้อย
อันนี้เงินแดง อันนี้เงินแดง
ไว้ก่อนเลยแปดหมื่น
อ๋อคือ
คืออะไรคืออะไรเหี้ยเหี้ยโปโลคืออะไร
ไว้ก่อนเลย
ขอบคุณสามเดือนครับพี่ยีน
อันนี้ของธนาคาร เอ้าโดนแล้ว
ลืมลืมขอเข้า
เรียกอะไรน้องเรียกอะไร
เฮ้ยพี่ครับใครไม่ไม่มีข้าวเยอะใช่ไหมเดี๋ยวผมไปรับข้าวให้แป๊บนึงนะ
อะไรน้องเรียกอะไรเรียกอะไรอะไรไม่มีไม่มี
แป๊บนึงครับเดี๋ยว
เรียกเขามาส่งนี่ก็ได้น้องเรียกเขามาส่งนี่ก็ได้นะ
หกเขาส่งหกสิบครับพี่
พี่แจ๊คพี่แจ๊คพี่แจ๊ค
ได้หรอ
เลยจะครับเลยจะครับ
พี่เคยดูคลิปต่างประเทศไหมที่เขาที่ฝรั่งเขาชอบถ่ายกันอะเนี่ยที่เขาแบบชอบแต่งตัวทาสีอะเนี่ยพี่ดูนี่ไอ้นี่ดิเนี่ยเหมือนไหมเหมือนอยู่ไหม
นะ
เนี่ยไอ้ไอ้ shark ไอ้ shark พี่ดูท่ามันดิท่า stop stop ท่า walk stop walk stop
ทาสีอะไรวะ
ดูท่ามันดิป่าผมหมายถึงคลิปต่างประเทศเฉยๆพี่
ที่ทาสีทองอะนะ
ไม่สีเทา
ฮะสีทองทาอะไรพี่สีทองเขาใช้ท่าอะไรอะ
สีทองก็มีท่านี้
โอ้โห
ได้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 
งอนแล้วนะพี่ดากะพี่ดักพี่อาเธอร์งอนแล้วนะ